ก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม Guita NAZA แคสเกมมิ่งเช่นเคยนะ วันนี้ ก็จะมานี่นะ มาเล่น Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเพิ่งโปรโมทไปนะ ก่อนอื่นนะ เอาแป๊บนึงนะ โอเคได้ เกิดมาจะอยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็ทำการ register ป่ะจำไม่ได้นั่นแหละ พอเสร็จแล้วคุณสมัครเสร็จแล้วคุณก็โดดลงไปเลยครับ ไม่ตายนะเหมือนในคลิป เอาไว้ จอม ส่วนตรงนี้จะเป็น ATM นะ เมื่อคุณเล่นครบเท่าไหร่ กี่นาทีก็แล้วแต่นะ ครบเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะ 7 นาทีหรือเปล่าจะได้ ATM เพิ่มนะ เป็นตังเอาไปทำอะไร เอาไปซื้อของครับ ผมตั้งเป้าหมายไว้จะเอาไปซื้อโปรเทค เนี่ยฮะโปรเทค ฮัลโหลโอเค อันนี้ก็ 5,000 บาท ผมจะมีอยู่ตรงเนี้ย 2,751 บาท ก็เล่นเยอะพอสมควร ก็ 41 คูณ 41 ก็ประมาณ 60,000 บาท เก็บไปปีหนึ่ง โอเค โซนนี้จะเป็นของฟรีนะฮะ ไอเทมฟรี enchant ซ่อมของฟรี ซึ่งผมก็ ตอนผมเล่นน่ะ ผมไม่ได้เข้ามาเองนะ เพื่อนชวนครับ เพื่อนไอบิวอะไม่ใช่ซิน ไม่ใช่วิวใครทั้งนั้น บิวนะ บิวอย่างเงี้ย ขิว ผมก็เข้ามา เพื่อนมันก็ให้ TP ไปหามัน แล้วก็ไปสร้างบ้านแถวข้างๆบ้านมัน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าต้องเข้าอะไรนะ แต่ผม set home ไว้แล้ว Don't move นะ ถ้าขยับ นะฮะ ประมาณ2 วิถ้าขยับอ่ะ คุณจะไม่สามารถ teleport ไปได้ อย่างเงี้ย แล้วมันจะขึ้นสีแดงมาฮะ เนี่ย teleport me please อะไรนี่แหละ ครับ นี่ก็คือบ้านผมนะฮะ นู่นคือบ้านไอ้คุณบิวนะฮะ มันก็เลิศหรูครับผม นึ่งกินเนื้อก่อน ก็เซิร์ฟนี้ก็จะมีกิจกรรมมากมายนะ อย่างกิจกรรมขุดเพชรอย่างเงี้ย เขาจะเตือนก่อนเลยนะว่าให้เอา PX ไปด้วย เขาจะวาร์ปไปตรงนั้นเลยฮะ วาร์ปทุกคนไปที่แห่งนั้นแล้วก็ขุดเพชร ผมตอนนั้นก็ไม่ได้อ่านนะฮะ นั่นแหละเนี่ยนะ ถ้าเราไปถึงเขต protect ไข่แล้วอ่ะมันจะมีบอกนะฮะว่าWelcome to คุณบิว Protect Area อื่นๆ ของมันนะถ้ายังไม่ได้แชร์ Protect นะฮะ เปิดไม่ได้นะครับ ไม่ได้ล็อกกล่องไว้ให้เพื่อนเฉย ของผมบอกเลยเข้าไม่ได้แน่นอนตั้งแต่ประตูแล้ว ก็จะทำเป็นตึก2ชั้นนะครับ แล้วค่อยดัดแปลงกันไป มี2ประตู อันนี้ก็จะเลี้ยงตัวอะไรไม่รู้ มีหลายตัว เก็บไข่น้อยขอยืม ต้องใส่ไว้ ต้องวางเป็นระเบียบ หมูหมาหมายังไม่มีหมูกาไอ้กาไม่มีหมูแกะไก่ หมูแกะไก่ ไปหาหมาดีกว่า แต่แถวนี้ไม่มี skeleton นะครับ ไอ้ตัดมันในนี่ไว้ว่า ผมก็จะมีบ่อน้ำนะ บ่อน้ำที่สถานศักดิ์สิทธิ์อุ้ยไม่ใช่ ออนเซ็น ไม่มีไฟไม่ใช่ออนเซ็น เขาเรียกว่าสระน้ำ สระน้ำไม่อายคนอื่นเลย อันนั้นครับ นี่ในหีบอ้าวเปิดหีบสิครับ อ๋อนี่ แล้วก็มี diamond นะไปโดมาตอนที่ผมไม่ได้เตรียม pickaxe ไปโดของคนอื่นมาครับ มีทองนิดหน่อย เอาโอเค น้ำร้อน เฮ้ยขาดตรงนี้อีกเนี่ย จะหาโคจากไหนล่ะ ขุดโปรเทค โอเค ก็เอาพิกัดไปดูเล่นนะ พิกัดบ้านผมก็ ใครมาถึง ก็เข้ามาเยี่ยมบ้านได้ฮะ ต้องหาทางขึ้นเอาเองครับ อย่างเช่นการต่อบล็อกเนี้ย แล้วต่อเป็นบักนะ มันบล็อกมันจะหายแล้วคุณก็ปีนขึ้นมา แต่คุณเปิดประตูไม่ได้แล้วครับ ชั้น2จะไม่ล็อกประตูไว้นะครับ เป็นทางเดินเลยทีเดียว ถ้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนะ โอเค ตอนนี้ก็พอแค่นี้ บาย